สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel ในคลิปนี้จะเป็นแนวทางสูตรคำนวณ เด่นบนตัวเดียวสถิติเดินดี สิบหกงวดติด คลิปนี้จะมาคำนวณในส่วนกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับ ในส่วนนี้จะเห็นก็จะเป็นสถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาครับแนวทางสูตรนี้คำนวณได้เลขห้าครับผลออกสามห้าหก ในงวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นในงวดที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้าครับสูตรในงวดแรกครับได้เลขเก้าครับมาที่หลักหน่วยครับ งวดที่สองครับสูตรได้เลขเจ็ดมาที่หลักร้อยครับ ในงวดที่สามสูตรได้เลขสามมาจากร้อยครับออกสามเจ็ดเจ็ดในงวดที่สี่ครับสูตรนี้ได้เลขเก้าครับออกแปดเก้าสี่ครับ ในงวดที่ห้าครับสูตรได้เลขห้าครับมาจากร้อย งวดที่หกได้เลขแปดครับ งวดที่หกได้แปดผลออกหกแปดเจ็ด แปดมาที่หลักสิบนะครับงวดที่เจ็ดแนวทางสูตรนี้ได้เลขเจ็ดมาที่หลักหน่วยครับงวดที่แปดได้เลขสามมาจากร้อยงวดนั้นออกสามแปดแปดครับ งวดที่เก้าครับได้เลขสามมาที่หลักร้อยครับงวดที่สิบได้เลขห้าครับออกสามห้าสอง งวดที่สิบเอ็ดได้เลขเก้าครับมาที่หลักสิบ ในงวดที่สิบสองได้เลขสี่มาที่หลักสิบงวดที่สิบสามได้เลขสองมาหลักสิบงวดที่สิบ สี่ได้เลขห้ามาหลักสิบ งวดที่สิบ ห้าสู่ได้เลขแปดครับ มาที่หลักร้อย งวดที่สิบหกได้เลขห้ามาจากสิบ เป็นสูตรเดินดีสิบหกงวดติดนะครับ แนวทางสูตรนี้เด่นตัวเดียวนะครับไม่ปักหลัก คลิปนี้ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้นะครับ ตัวเลขที่ผมนำมาตั้งคำนวณเป็น ตัวเลขจากผลสลากจะเป็นในงวดวันที่ สอง มกราคมหกแปดนะครับ ในงวดนั้นผลของรางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดสามศูนย์ สองศูนย์เก้าครับ นำผลจากในงวดนี้มาคำนวณดูนะครับ เลขท้ายสองตัวออก ห้าหนึ่ง สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนคูณสี่ครับ บวกกับหลักหน่วยบนครับสิบแรกบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยแรกบวกกันสามครั้งบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองนำไปบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสามครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่ นำแปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดบวกห้ายี่สิบสองบวกสาม ได้ยี่สิบห้าบวกสี่ ยี่สิบเก้าบวกหกสามสิบห้าบวกหกสี่สิบเอ็ดบวกแปดของได้สี่สิบเก้าครับ ในงวดแรกครับแนวทางสูตรนี้บวกกันได้เลขเก้าครับ ออกเจ็ดเจ็ดเก้านี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ สถิติในงวดที่สอง เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ ก็ใช้ข้อมูลจากในงวดที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้าเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนคูณสี่ครับ บวกกับหลักหน่วยบน บวกกับตำแหน่งหลักสิบแรกหน่วยแรกคูณสามบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองนำบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสาม บวกด้วยแปดคงที่ครั้งครับ นำสองบวกเก้าได้ดอกสิบเอ็ด บวกสองสิบสามบวกเก้าสามสิบสอง สิบสามบวกเก้ายี่สิบสอง ยี่สิบแปดสามเจ็ดสามเก้า สี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดเอาโชว์ตัวท้าย ในงวดที่สองได้เลขเจ็ดมาจากร้อยครับผลออกเจ็ดศูนย์ ต่อมาครับสถิติงวดที่สาม วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักแสนคูณสี่ครับ บวกกับหลักหน่วยบน บวกหลักสิบแรกหน่วยแรกบวกกันสามครั้งบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองนำไปบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสาม บวกด้วยแปดคงที่ครั้งครับ นำห้าบวกสามได้เท่าแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบเจ็ดบวกแปดยี่สิบห้าบวกแปดสามสิบสาม งวดที่สามสูตรนี้ครับบวกกันที่สามครับผลออกสามเจ็ดเจ็ด อาจจะเป็นสถิติสามงวดแรกนะครับ สถิติงวดต่อไปครับ อาจจะเป็น งวดที่แปดเรามาลองคำนวณดูครับงวดที่แปดสูตรในงวดนั้นได้เลขสามครับ ออกสามแปดแปด ก็จะใช้ข้อมูลจากในงวดที่ออกสองสองเจ็ดนะครับ ในการสูตรนี้วิธีคิดหลักแสนคูณสี่ครับ บวกกับหลักหน่วยบนครับสิบแรมบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยแรมคูณสามบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งนำบวกกับหลักสิบครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสาม แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งครับ นำแปดบวกเจ็ดได้เท่าสิบห้าบวกแปดยี่สิบสามยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสี่สามห้าบวกแปดของที่ได้ สี่สิบสาม อันนี้จะเป็น ซี จี งวดที่แปดนะครับ ในงวดนั้นสูตรได้เลขสามครับมาที่หลักร้อยผลออกคือสามแปดแปด งวดต่อไปครับ จะเป็น ซี ดี งวดที่สิบห้าเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ ในสองงวดหลังที่ผ่านมานะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลจากในงวดออกแปดห้าสอง เป็นตัวตั้งคำนวณเพื่อหาเลขเด่นในสองงวดนี้นะครับ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดผลของรางวัลที่หนึ่ง คือแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองครับ แนวทางสูตรนี้เป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะครับไม่ปักหลัก วิธีคิดหลักแสนคูณสี่ครับ บวกกับหลักหน่วยบนครับบวกกับหลักสิบแรกหน่วยแรกคูณสามครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสามบวกด้วยแปดคงที่ นำสองบวกสองได้เท่าสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบแปดครับ อันนี้จะเป็น ซี ดี งวดที่สิบห้านะครับ สูตรนี้ครับบวกกันเลขแปดงวดนั้นออกแปดหกห้าครับ งวดที่สิบห้าสู่มาที่หลักร้อยครับ ต่อไป ซี จี งวดที่สิบหก ที่ผ่านมา สูตรนี้ได้เลขห้าเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ แนวทางสูตรนี้วิธีคิดหลักแสนคูณสี่ครับ บวกกับตำแหน่งหลักหน่วยบนครับสิบแรงบวกกันหนึ่งครั้งครับหน่วยแรงคูณสาม บวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งนำบวกกับตำแหน่งหลักสิบครั้งที่สองบวกกับตำแหน่งหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสาม แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่ครั้งครับ นำหกบวกห้าได้เท่าสิบเอ็ดบวกสิบเจ็ดบวกเก้ายี่สิบหกสามสิบสามเจ็ดบวกแปดคงที่ได้สี่สิบ ห้า ตัดหน้าออกไปครับ ได้ห้าครับนี่คือจะเป็นสถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาครับผลออกคือสามห้าหก รายงานสูตรนี้ครับตัวเดียวนะครับไม่ปากหลักเดินดี สิบหกงวดติดนะครับนี่จะเป็นสถิติงวดที่สิบหกนะครับสูตรได้เลขห้าครับ มาหลักสิบนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นสถิติงวดที่สิบเจ็ดนะครับก็ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันนะสำหรับ เอฟ ซี ตามอยู่นะครับ แนวทางสูตรนี้วิธีคิดหลักแสนคูณสี่ครับบวกกับหลักหน่วยบนครับบวกกับหลักสิบแรงหน่วยแรงคูณสามบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองบวกกับตำหลักร้อยครั้งที่สี่ สี่ตำหลักร้อยครั้งที่สี่คูณสาม สองคูณสามได้เท่าหกแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งครับ ในส่วนนี้ทีมจะเป็นวิธีคิดของแนวทางสูตรนี้นะครับ นำศูนย์บวกหกได้เท่าหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามได้สิบสองบวกสามได้สิบห้า สิบหก ยี่สิบสองบวกแปดได้สามสิบครับ งวดนี้ครับได้ตัวเดียวคือเลขศูนย์นะครับ เป็นแนวทางดินบนตัวเดียวนะครับ งวดที่ สิบเจ็ด นะครับได้เลขศูนย์ท่านผู้ชมลองเช่นนะครับ แนวทางในคลิปนี้เป็นสูตร ตัวเดียวนะครับ วันนี้ได้เลขศูนย์ เป็นสถิติงวดที่สิบเจ็ดนะครับ ได้เลขศูนย์ ท่านผู้ชม คิดเห็นยังไงกับแนวทางสูตรนี้คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบตัวเลขที่ได้จากแนวทางสูตรนี้แคปภาพและส่งกันไว้นะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ